เอา หมูหรือเจ้า
โอ้ โห
25 กับ 28 ครับ180 กับ 178 ลงตัวที่7
กินอิ่มนอนหลับครับ โอ้โหแข่งกับหมัดครับใครจะดีกว่ากันนะครับโอ้ยดูครับลูกนี้ มาเจอเหวี่ยงศอกกลับครับ
ไปเลยครับ ไปเลยครับ โอ้โหลูกผสมครับ แม่
โอ้โหเจอลูกคมไปก่อนแล้วครับเพชรวันลบ
ไม่ใช่โซดาบวกน้ำก็เมาได้ครับโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วครับ ใส่เลยครับ นี่ครับลีลาของนักมวยจากไซปรัสครับแอนดูนิกอส
โอ้โหเจอเอายังไงครับ
เอา
โอ้โห ร่วงแล้วครับกรรมการไม่นับ
โอ้ยตุปัดตุเป๋ตุปัดตุเป๋ครับ
เอาศอกมาแล้วครับแอนดูนิคอสเหวี่ยงศอกกลับอีกแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้วกังหันนรกมาอีกแล้ว
อุ้ย โอ้ระทึกใจจริงๆครับคู่นี้ครับจับตาดูให้ดีครับ
เร่งดีเร่งเยอะเหลือเกินครับแอนดูนิโกสเอาเทลงไปโดนอีกครับ ถ้ามัวแต่ไปเดินแลกกำปั้นเดินต่อยนี่เผลอๆโดนอีกครับมวย3ยกนี่เตะไอ้ช้ำไปก่อนครับอย่าไปคิดอะไรเยอะครับ เตะเยอะๆเตะเยอะๆ
อีกแล้ว แทงเข่าสวนเลยครับเกี่ยวได้
สปอนเซอร์นะครับ
เหวี่ยงไปเลยครับ
นั่นแหละครับนั่นแหละครับ
เ
กันนะครับดูครับ
อาบวกกันไปบวกกันมาแล้วครับเอา
เอา หมูหรือเจ้า
โอ้ โห หมุนไม่โดนครับแต่ว่าเจอหมัดขวาครับ
ไปครับ ความเข้าเมาไปแล้วครับ
โอ้
ดูแล้วนับซาวกับบอลุกแล้วครับ
หลับครับ
นับซาวกับบอลุกแล้วครับ
แม่ปอแปปอแปจะไปอยู่เลยครับแอนดูนิคอสครับ ลูกหมุนลูกแรกนี่ไม่โดนนะครับแต่ว่าไปเจอหมัดขวาหลังนะครับเพชรวันลบ
ก้มกราบเลยครับดู นี่ครับ
โอ้โหเต็มเต็มครับเต็มเต็มเลยครับลูกนี้
โอ้โหทีเดียวรู้เรื่องครับแบบนี้ แม่เป็นช้างก็ล้มครับโดนเต็มๆขนาดนี้ครับ
เรียบร้อยสิครับอย่างนี้แล้วดูครับ
ปังเข้าไปครับ
โอ้โหเต็มขมับเลยครับเจอเข้าไปนะครับ
นี่ครับ
โอ้โหเต็มเต็มครับเต็มเต็มเลยครับลูกนี้
โอ้โหทีเดียวรู้เรื่องครับแบบนี้ แม่เป็นช้างก็ล้มครับโดนเต็มๆขนาดนี้ครับ
เรียบร้อยสิครับอย่างนี้แล้วดูครับ
ปังเข้าไปครับ
โอ้โหเต็มขมับเลยครับเจอเข้าไปนะครับ
นี่ครับ
โอ้โหเต็มเต็มครับเต็มเต็มเลยครับลูกนี้
โอ้โหทีเดียวรู้เรื่องครับแบบนี้ แม่เป็นช้างก็ล้มครับโดนเต็มๆขนาดนี้ครับ
เรียบร้อยสิครับอย่างนี้แล้วดูครับ
ปังเข้าไปครับ
โอ้โหเต็มขมับเลยครับเจอเข้าไปนะครับ
TKO win in round number one. Give it
ยกแรกเท่านั้นครับแม่ขอดูขอฟังชื่อตัวเองชัดๆครับแอนดู